The People Manga เพราะการ์ตูนสนุกและมีคุณค่า เราจึงพากันมาคุยเรื่องการ์ตูนกัน สวัสดีครับ ผมวีรยุทธ์ พจน์เสถียรกุลครับ นักเขียนของ The People ครับสำหรับวันนี้เราไม่ได้พบกันนานนะครับ จะมาชวนทุกคนมาพูดเรื่องการ์ตูนกันต่อ โดยที่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการ์ตูนที่คลาสสิกตลอดกาลที่คนไทยแทบจะทุกคนรู้จักก็คือเจ้าแมวสีฟ้าคือโดราเอมอนนั่นเองนะครับ แต่วันนี้ เราจะพูดถึงโดราเอมอนเนี่ยมีเนื้อเรื่องและมากมายมีภาคพิเศษเยอะแยะ เราจะไม่พูดถึงรายละเอียดในตรงนั้น แต่เรามามองกันว่าตอนจบของโดราเอมอนที่แท้จริงกัน หลายๆคนเชื่อว่าตอนจบจะเป็นว่าโนบิตะป่วยแล้วก็ใกล้ตายอาจจะแบบว่าเป็นจินตนาการของโนบิตะไม่มีจริงนะครับ แต่ที่จริงแล้วจะต้องบอกว่า ผู้เขียนต้นฉบับเนี่ยได้มีการเขียนตอนจบของโดราเอมอนไว้จริงๆทั้งหมด3เวอร์ชันด้วยกัน โดยที่เวอร์ชั่นแรกนะครับ ชื่อตอนว่าโดราเอมอนจะกลับอนาคต ชื่อญี่ปุ่นคือโดราเอมอนมิไดเอะไครุ เป็นเนื้อเรื่องที่ว่าในอนาคตมีการจัดทัวร์ย้อนเวลา ก็คือคนในอนาคตมาเที่ยวในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วมีคนในอนาคตมาเที่ยวยุคปัจจุบันมากขึ้น จนเหมือนมนุษย์ยุคปัจจุบันกลายเป็นเหมือนเป็น human zoo กลายเป็นว่าเหมือนสวนสัตว์ให้คนในอนาคตมา แล้วก็มีอาชญากรข้ามเวลาที่ก่อการร้ายข้ามเวลา แล้วในที่สุดก็เลยจบด้วยการที่ว่าโลกอนาคตเลยออกกฎหมายว่าไม่ให้คนในอนาคตเดินทางข้ามเวลาย้อนอดีตมาอีก ก็เลยมีผลทำให้โดราเอมอนก็เลยด้วยกฎหมายนี้นะครับทำให้โดราเอมอนก็ต้องกลับไปอยู่ในอนาคตก็คือเป็นฉากจบเวอร์ชันแรกที่เขียนโดยต้นฉบับโดยนักเขียน2ท่านจริงๆนะครับ อันนั้นเป็นเวอร์ชันแรก พอเวอร์ชันที่2ก็มีการเขียนตอนจบอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่ว่าโดราเอมอนจะไม่อยู่แล้วนะ หรือโดราเอมอนกะอินัคุนัเจ้าเป็นชื่อตอนอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้เขาไม่ได้ระบุสาเหตุว่าทำไมโดราเอมอนจะต้องกลับอนาคต แต่ว่า มีการที่ว่าโดราเอมอนอยากจะกลับอนาคตแล้วคุยกับโนบิตะแล้วก็เริ่มมีการมีทะเลาะกันในเวอร์ชันนี้โนบิตะค่อนข้างมีวุฒิภาวะ เพราะว่ามองว่าในที่สุดมันก็จะต้องจากกันนะครับ โนบิตะเลยมีความพยายามในเรื่องว่าจากที่ขี่จักรยานไม่เป็น ก็พยายามที่จะขี่จักรยานแล้วล้ม แล้วก็ขี่จักรยานใหม่จนกว่าพยายามที่จะขี่จักรยานให้สำเร็จโดยที่มีโดราเอมอนที่กลับอนาคตไปแล้ว ดูผ่าน Time TV ดูข้ามเวลามา แล้วก็เห็นโนบิตะพยายามขี่จักรยาน แล้วมีโดราเอมอนก็พยายามให้กำลังใจเพื่อให้โนบิตะเอาชนะอุปสรรคตรงนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับ อันนั้นเป็นเวอร์ชันที่2 ส่วนเวอร์ชันที่ 3 ตอนจบแบบที่ 3 คือตอนลาก่อนโดราเอมอนหรือชื่อไซโยนาระโดราเอมอน จะเป็นตอนที่แฟนๆคุ้นเคยมากที่สุดเพราะว่าเป็นพล็อตที่ไปออกอากาศในภาพยนตร์ 3 มิติ Stand by Me โดราเอมอน Stand by Me นะครับ เป็น ตอนที่ว่าโดราเอมอนจะต้องกลับอนาคต แต่ว่า conflict หรือความขัดแย้งในจุดนี้ก็คือเป็นการที่ว่าโนบิตะจะสามารถทนหมัดของใจแอนได้หรือเปล่า คือสามารถที่จะแบบถูกใจแอนซ้อมกระทืบ จนในที่สุดโนบิตะก็ไม่ยอมแพ้ จนแม้จะน่วมยังไงก็ยังเข้าไปกอดขาไปเพื่อไม่ให้ใจแอนแบบต่อยแล้วหนีไปจนในที่สุดใจแอนต้องยอมพูดออกมาว่ายอมแพ้เองเพื่อให้โนบิตะปล่อยตัวเองกลับบ้าน โดราเอมอนก็เลยเหมือนกับหมดห่วงแล้ว ก็เลยสามารถกลับอนาคตได้โดยที่ไม่ต้องห่วงโนบิตะอีกต่อไปนะครับ แล้วตอนจบก็คือเป็นโนบิตะกอดเข่าเหงาๆอยู่ในห้อง แล้วก็คิดถึงโดราเอมอน ซึ่งตอนจบ 3 แบบเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ว่ามีจนกระทั่งเขามีการพิมพ์ เป็นรวมผลงานที่ชื่อ The Complete Works of Fujiko F. Fujio ขึ้นมาก็คือเอาตอนจบทั้งแบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 มารวมผลงานในเล่มนี้ให้เห็นว่ามันมีตอนจบที่แท้จริงนะครับ ความอมตะของมันก็เกิดจากจุดเริ่มต้นอย่างนั้น แล้วก็มีตอนจบด้วย เพียงแต่ว่าเนื่องจากความโด่งดังมากทำให้ถึงเขียนตอนจบออกมาตั้ง 3 เวอร์ชันแต่มันก็ไม่จบสักที แม้ว่าผู้เขียนจะเสียชีวิตไปแล้วก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหา มีลูกมือที่พยายามเขียนต่อ แล้วก็ยังสืบทอดตำนานโดราเอมอนมาจนกระทั่งปัจจุบันครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวของเจ้าแมวสีฟ้าโดราเอมอนที่เป็นที่รู้จักกันดีทั้งในประเทศญี่ปุ่นในประเทศไทย และทั่วทั้งทวีปเอเชียนะครับ อย่าลืมมาติดตามคอนเทนต์ดีๆของ The People กันในทุกช่องทางในคราวหน้า คราวหน้ามาพบกันกับ The People Manga อีกครับ สวัสดีครับ